สวัสดีครับพบกับงัดแงะการช่างนะครับ วันนี้นะมาเอาใจสายช่างกันหน่อยนะครับ อันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องการติดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ นี่ครับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับอันนี้กล่องหยอดเหรียญ นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ การติดนี่ฮะ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ช่างเขาจะต้องเจาะนะครับเจาะบอร์ดนะครับ นี่ นี่ครับ เจาะบอร์ดด้านหลังนะครับเพื่อบัดกรีปุ่มสวิตช์นะครับสั่งงานกด สตาร์ทกดเปิดเครื่องกดระดับน้ำนะครับอันนี้จะมาบอกวิธีติดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแบบไม่ต้องเจาะบอร์ดด้านหลังนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงนะครับเห็นไหมว่าด้านหลังนี่ครับมันจะมีลายวงจรที่ละเอียดมากนะครับละเอียดมากนะครับถ้าเกิดว่าเราเจาะไม่ดีฮะ ใช้อุปกรณ์เจาะไม่ดีอาจจะทิ่มไปโดนบอร์ดลายวงจรขาดนะครับอาจจะทำให้แผงวงจรเสียหายใหญ่นะครับเสียหายทั้งระบบไปเลยนะครับ ขาดเส้นเดียวเนี่ยอาจจะเสียหายทั้งระบบไปเลยนะครับและซ่อมไม่ได้ครับ อันนี้จะมาบอกวิธีการติดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแบบไม่ต้องเจาะไม่ต้องเจาะบอร์ดนะครับ นั่นคือวิธีจ้ำจากด้านบนนะครับ จากด้านบน ที่ปุ่มสวิตช์นี่แหละครับเหมือนเดิมนะครับแทนที่เราจะไปเจาะจากด้านล่างแต่เรามาเอาด้านบนแทนนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่า สวิตช์เนี่ยครับ มันจะมีนะครับมีขาให้เราเห็นอยู่แต่ว่าเราต้องใช้หัวแรงแบบดีๆหน่อยนะครับแหลมๆแล้วก็ความร้อนต้องได้ด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหมนี่ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีขาอยู่ให้เราจ้ำได้นะครับเนี่ยไม่ต้องเจาะเลยไม่ต้องเจาะด้านล่างให้เสียเวลาเลยครับนี่ครับสองขานี่ครับ จ้ำหนึ่งสอง ก็ใช้งานได้แล้วครับ อันนี้ก็คือข้อดีของมันก็คือไม่ไม่มันลดความเสี่ยงลดความเสี่ยงที่จะไปโดนลายวงจรเพราะว่าด้านบนมันจะไม่มีลายนะครับมันจะไม่มีลายวงจร ลายวงจรจะไปอยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคแนะนำขึ้นมานะครับสำหรับสายช่างนะครับเอาใจสายช่างหน่อยนะครับการเจาะเครื่อง ซักผ้าหยอดเหรียญติดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแบบไม่ต้องเจาะบอร์ดนะครับ เนี่ย แทนที่เราจะเจาะด้านล่างนะครับ ใต้บอร์ดแผ่นปิ้นเนี่ย เจาะด้านบนแทนครับใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้ดีด้วยทนด้วยครับ เพราะว่าถ้าเราเจาะตรงนี้แล้วเนี่ยความชื้นถ้าเราปิดอะไรไม่ดีเนี่ยห้อยไว้อย่างเงี้ยครับโอกาสเสียเยอะครับเนี่ยเป็นเครื่องนี้เสียแล้ว นะครับ ถ้าเราเจาะเนี่ยเราต้องซีลปิดอย่างดีด้วยนะครับต้องปิดให้ห้ามความชื้นเข้านะครับเพราะว่าจากโรงงานมาเขาจะซีลมี กาวซีลกันความชื้นอย่างดีนะครับเห็นไหม ถ้าเราเจาะข้างบนนี่ครับความเสี่ยงความชื้นมันก็จะน้อยลงนะครับ ความชื้นก็จะน้อยลงนะครับ ก็สามารถปิดได้เหมือนกันก็ใช้กาวนะครับ มายิงปิดได้เหมือนกันนะครับทนทานกว่าด้วยนะครับบอกว่าตั้งแต่ติดมาเนี่ยติดแบบการเจาะแบบนี้นะครับทนทานกว่าการเจาะ จากด้านล่างนะครับลองเอาไปใช้ดูครับวิธีนี้นะครับ ใช้ได้กับเกือบบอร์ดเกือบทุกรุ่นนะครับที่เป็นแบบนี้นะที่เป็นมีปุ่มสามารถจำได้แบบนี้นะครับ ครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับฝากไว้นะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดู ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ